มาทำบุญเทศน์มหาชาติที่วัดบ้านโคกเพชรค่ะ เรียกกินข้าว
จ้า ไปเป็น
กินข้าว
ตบหัวอีกแล้ว
ยายไม่ไปกินข้าวด้วยกันเหรอ
ไป ไปเดี๋ยวก็ไป จ้าว่าวเขมรก็ได้จ้า อันนี้อยู่บ้านไหน
บ้านด่านบุรี
อ๋อ อ๋อจ้า
บุรีรัมย์
สาธุ ไปบอกพี่ตรง ไม่
ព្រះនិព្វានមានព្រះបាទលោកមានបញ្ញាឆ្លាតចំណេះចេះដេញបញ្ញាខណ្ឌព្រះអង្គព្រាបិនព្រាសារពើជរាញាណព្រះអង្គទ្រង់យានពេញក្នុងលោកាអេលោកនេះបានលងបំផុតមកហើយពីពឿនប្រាំរយហុកសិបប្រាំព្រះវស្សាអេលោកនេះស្ថិតនៅក្នុងថ្ងៃអាទិត្យសុរធីមទីប្រាំតំណប់เดือนเคพฤษภาคมเมียดเรียบเกิดจีปัจจุบันวัน เปรียบพุทธศาสนายุการเรียบจำเดิม อำเปทงไง
នេះ
อึกอึกหอย
โจลดอกันติปราม
ตอน โจลดอกกันที่ปรับ
กันตะจี้จูจั่วเราจะกล่าวถึงประวัติพระเท่าจราดาชูชก
ยะเมียนซีม
รูปร่างสกปรกตัวอัปรีนี้ยมบาลมาเกิด
อ๋อ
ผีกระสือถือกำเนิดเกิดในบ้านทุนวิทย์ติดกับเมืองกลิงครัตบุรี ตะจี้จูจั่วนี่เราเอาเอ้ยเกิดโมนี่อับเพิบอาศัย
เป็นไง
บรโอ้ยบร
บร
บรตะปีเราขนมพวกไหม
บรปนะ
บรอย่างเราเอาวัดเรียได้จังไง
ชาเด็กบร
ก็มันเด้งก็เด้งถ้าบรปนาก็บรพันเราเอาพนหอยเราเงี้ย
โรชันจุกที่เนี่ยไอ้ทางโมปมะมุปมะมวดเมียลือพังมา
กิทารณาท่ามุนเนี่ยนุบานปรี
อ๋อ ท่ามุนบานปรี
นะ
นะท่าตอบตัวไหม
แหมเด็กประชดนี่ตามตามตามกฎหมายข้อ
ข้อเสดย
ใช้แรงงานเด็ก
ใช้แรงงานเด็ก
นะ
ใช้แรงงานอย่างนั้น
แน่เราเอากันติปรามนิตจีจูจุบรพี่น้องน้องพวก แม่นี่สเตยบรจริงจี้จริงเอง
สเตยแบบไหน
เคลื่อนแต่ระบาสโอ้ย
อ๋อ
ตัวอ้อยฮอลกี่ตีไอ้เราเอ้ยอ้อยอ้อยกี่เนี่ยตีไอ้อ้อยกี่โบลมือกี่กระทาโกนนี่ทุกมันมานเต
ก็ได้สระเยอะรัวโหดเงี้ยหรือครู
กระ
ลูกตัวพระบิดาก็บ้าน
เอ้ย เด็กกระทาเกิดเนาะ
เนาะก็ตาเตยเคลื่อนหกระบอกสวย
รัวเงี้ย
รัวเงี้ย
กาลเนาะก็อาจจะรัวเงี้ยโดยเนี้ยเราเอา แน่กาลเราเองจะอ้อยกี่โบลมือกีตาโกนนี่เราเอาเอ้ยเรา อ้อยเวียหมกเกิดนี่ โกนจังไร
โยมไงก็ตัวพระบิดา
โยมเอ้ยน้ำเราเอาวัดเจริญได้แต่ความเป็นเจ้า น่าเราเอากาลเราเอง
หลับเลยไอ้อ่อนกัน
น่ามันจับกันสิพรำนะน้องโยมเอ้ยเพลงโมตอนตราเอว่างตอนตรอกไหน น่าเราเอากาลเราเอง เมียนเนี่ยจีปราตาโกนนี่โกนจึงได้หมดเกิด
โกนมันเจีย
โกนมันเจียสนับกวดจอเต้าแม่น่ะเติบตะเลียก็มันบานตะเลียมันเงือก
อ๋อ
อ้อยจะมากี่กายกอก็กายมันเงือก แต่แต่จุก็เกิดโมปรโดเอาเอ้ยจึงไตวีกเวงกวงมุเงดเกิดบรจมกเกิดกระตึงเม่นตะบรย้อนกำเงิดเกิดเต้บรย้อนจะมาไปฮี
និយាយពីដើមក៏តែអង្គខ្នោះបាននិយាយ
ទេលោកច្បាច់កក៏ច្បាច់មិនងឹបកាច់ជើងកាច់ដៃក៏កាច់មិនបាក់លោក
កណា
ធ្វើឲ្យប្រូនេះទៅជីជូជក់កើតមកនៅនឹងមេបានមិនយូរប៉ុណ្ណាមេងើប
អូមេងើបទី
មេងើបចូលเอาងើបចូលនៅនឹងបងប្អូនក៏គួយទៅងើបចូលទៅនងម្នាក់នងម្នាក់រត់ទៅនៅនឹងវត្តដល់ទៅនៅនឹងវត្តលោកតាថាណែបើពួកយើងនៅរួមគ្នាយូរសង្ស័យអញអាយុខ្លីយកចេះដេកជួអញមានអុយអុយឯងទេអុយក្លោកមួយដើរសុំទៀនគីស៊ីទៅចោះទៅជក់គិមនុស្សចាត់ទៅដល់
ចា
គេមិនអោយនៅអញក៏មិននៅបានក្លោកមួយក៏ដើរសុំទៀនគេសុំទៀនគេលោកអើយមកដល់ស្រុកព្រិចនេះអាដល់សុំទៀនគេទៅរឿយៗណាអូយគិតគេអោយពួលគេអោយយោអោយយល់អោយពួលសំដីនោះថាទៅលើតែគិតនឹងថាតែបើសិនតែសុំអ្នកណាហើយគេមិនអោយគិតជីថាគេថែមទៀតទៅអោដាក់ បណាសាគេដាក់បណាសាគេទេស្នេហ៍កាលនៅឯងទៅជីជូជក់នេះលោកអើអើយសុំទៀនបានប្រាក់មួយរយកហាបណៈ
យី កណា
พอที่បានប្រាក់មួយរយកហាបណៈហើយក៏លើយយកទៅផ្ញើគ្នាទូស្នេហ៍កាលនៅឯងខ្លួនឯង។